สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ นี่ แล้วกองอะไรมาหลุดแอ้งแม้งอยู่เนี่ย <laughs> ให้ดูตรงนี้นะครับ ล้างรอลูกค้าก่อน พรุ่งนี้ลูกค้าจะมาซื้อคาวาซากินะครับ อยากได้ตัวใหญ่ๆลานเบาๆ มีตัวนี้เป็นรหัส 3 เดี๋ยวหางได้เย็นนี้นะครับ หางได้เย็นนี้เดี๋ยวมาประกอบ พรุ่งนี้ก็วางจำหน่ายได้ละนะครับใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นคาวาซากิ TH33 โมเดลใหม่ด้วยนะครับรหัส 3 นี่ใช้งานมาน้อยมาก ตัวนี้ก็จะเป็น TD33 นะครับ สวยเหมือนกันนะครับ นี่ถังไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่เดิมจากญี่ปุ่นนะ นี่ดูคลัตช์เห็นไหมครับ ใช้งานน้อยมากเลย ส่วนตัวนี้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นมิซู TL48 นะครับ ปกติเราจะเจอ TL33 ใช่ไหมครับ ตัวนี้บักเอฟเลยนะครับ ใช้คำว่าบักเอฟเลยนะฮะ 48 นะครับ นี่ TLE48 FD เห็นไหม มันอยู่ในเครื่องประมาณเหมือนเจาะหลุมประมาณนี้นี่เพราะว่าถังมันจะตั้งแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้อุ้ยใหญ่มากเลย ผมจะเทียบให้ดูกับรหัส 3 นะครับ ว่าไซส์มันคนละไซส์เลยนะ เดี๋ยวตั้งข้างๆกันก่อน เห็นไหมครับ <laughs> ใครที่ชอบระเบิดภูเขาเผากระท่อมเดี๋ยวเจอกันนะครับรอหางมาชนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวราคาเดี๋ยวมาตั้งให้อีกทีหนึ่งนะครับ เอามาอัปเดตให้ทราบนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ